สมุนไพรบำรุงสูตรไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็ท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ก็ สนใจก็กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลย หรือไม่สะดวกก็โทรเข้ามาก็ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ เก้า ห้า สาม แปด สาม เม็ดละประมาณ สอง บาทไม่แพงนะครับ ของดีไม่แพง ใช้แล้วได้ผลจริงนะ สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็ จาก คลิปวิดีโอก่อนๆที่ได้ลงไปเนาะก็คือคลิปวิดีโอแม่ไก่ขันได้ กับลูกไก่อายุสองเดือนขันได้ สำหรับบางคนก็จะมองว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของแม่ไก่ขันได้กันก่อนเนาะว่ามันทำไมมันถึงขันได้ แล้ว มันจะมีผลยังไงไหมอะไรไหมเนาะก็ ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาพูดกันนะครับ ในส่วนที่อ่ามันไม่ดีก่อนเนาะ เขาบอกว่าแม่ไก่เนี่ยร้อยวันพันปีเนี่ย มันไม่ขันอยู่ละ ถ้าแม่ไก่ตัวไหนขันได้นะ แม่ไก่ตัวนั้นน่ะ เป็นแม่ไก่ที่ไม่ดีจะนำสิ่งไม่ดีมาให้กับไก่ในบ้าน เพราะอยู่ๆมันก็ขันได้นะครับเขามองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยเรา ผมจะบอกว่าแม่ไก่เนี่ย การที่มันขันได้เนี่ยเพราะมันคึกครับมัน โดยสายเลือดของมันอ่ะเป็นนักสู้ แล้วทีเนี้ย มันเรื่องจิตใจเรื่องอะไรของมันดี มันก็เลยทำให้มันขันได้ พอมันตีกันเสร็จ แล้วเราจับมันแยก มันเขาเรียกว่าเลือดนักสู้มันสูง มันก็เลยขันได้นะครับ ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องแปลกอะไรเนาะ การขันของไก่เนี่ยมันขันได้ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ จะบอกให้ฟังไว้เลยว่ามันขันได้ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ มันไม่มีผลอะไรนะ กับ เรื่องความเก่งหรือไม่เก่ง ขันได้ทำให้เก่ง ขันไม่ได้ทำให้ไม่เก่ง มันไม่เกี่ยวกันนะครับ ตัวนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจนะอย่างเดียว คือแม่ไก่ตัวที่ขันได้เนี่ย จะเป็นแม่ไก่พวกที่ว่าจิตใจดี โอกาสจ่ายลูกมาเนี่ยจิตใจจะค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ต้องบอกให้ฟังประมาณนี้ ก็ถ้าใครมีก็เอามาฝากกันชมบ้างก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีก็อนุรักษ์ไว้ แม่ไก่สายที่ขันได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ไก่ที่ จ่ายลูกมาแล้วจิตใจค่อนข้างจะดีนะครับ จะบอก ให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของลูกไก่ขันได้ ก็ไม่ต่างกันครับ แต่ว่าทุกทีเนี่ยผมเคยเจอแต่ลูกไก่สี่เดือนขันได้นะ รอบเนี้ยมาเจอลูกไก่โอ้โห สองเดือนเองเพิ่งตีหย่าแม่ วันเกิดก็จดไว้ด้วย มันเกิดวันที่สองเดือนห้า ปีหกห้า อันนี้มันเดือนอะไรอ่ะ อันนี้วันที่อ่าวันนี้วันที่หกแล้ว สองเดือนเป๊ะๆเลย ตีหย่าแม่กันเสร็จ แล้วก็ดันผมผมเอาแยกนะ ความหวังดีเราเอาแยกเนาะ มันคึก อารมณ์มันสงสัยมันอารมณ์มันยังค้างอยู่เนาะ แล้วมันก็ขันได้เฉยเลย เออ การที่ลูกไก่ขันได้เนี่ย มันก็คล้ายๆกับแม่ไก่นะครับ เพราะว่าอ่าเรื่องจิตใจมันเป็นค่อนข้างเป็นนักสู้สูงเนาะ แล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะขันโชว์ ขันโชว์เมื่อเพื่อขู่คู่ต่อสู้ของมัน ขู่ตัวที่อ่าตีกับมัน ตีกันหย่าแม่กับมันนะครับ ก็เลยทำให้มันก็เลยต้องมีการขันขู่คู่ต่อสู้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเทียบกับอายุมันคือมันขันได้เกินวัยไปหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นไก่ที่จิตใจค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้าง ผมมองอย่างนี้นะ ไก่ที่ขันได้ไวๆเนี่ย ส่วนใหญ่จากประสบการณ์ผมเนี่ย มันจะสู้ไก่ไว แล้วก็สู้ไก่ดี แล้วจิตใจค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเชื่องติดติดเจ้าของ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเนาะ ทั้งแม่ไก่ขันได้ ลูกไก่ขันได้ ก็บ่งบอกว่าไก่ในซุ้มผมเองเนี่ย เรื่องจิตใจเนี่ยค่อนข้างจะดีเลย เพราะว่ามันเลือดนักสู้มันเยอะ มันก็เลยโชว์พาวโดยการขันโชว์ แล้วผมก็มาเห็นพอดีก็เลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่าง สอง อี พี สั้นๆที่ผ่านมาที่ลงไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ก็ไม่ต้องไปแปลกใจอะไร ไม่ต้องไป เดาว่าอุ้ยมันจะนำโชคไม่ดีมาใส่บ้านเราหรือว่าใส่ไก่ในซุ้มเรา มันไม่เกี่ยวกัน มันเป็นเรื่องดีนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจิตใจของไก่ ว่าเป็นจิตใจนักสู้ แล้วก็มันก็เลยคึก แล้วมันก็เลยขันเฉยๆนะครับ ก็ถ้าใครมีก็เอามาแบ่งปันกันชมบ้าง หรือมาเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟังบ้างก็ได้นะครับ ก็ถ้าวันหลังเดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆแบบนี้ เดี๋ยวเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เหมือนกับแม่ไก่ขันได้กับลูกไก่สองเดือนขันได้นะครับ ก็ อี พี นี้ก็มาพูดมาคุยกันให้ฟังกันประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปแล้วกัน ว่าจะเป็นเรื่องอะไรกันเนาะ โอเคครับ ล่ำลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ